สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ได้ก้อย ลวกผักกะเดา ผักชี กับต้นหอมพี่น้อง มีหมากแตง มะเขือ หมากถั่ว หลายอย่าง มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ลม อยู่ทุ่งนาลมแฮงๆ พี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว ปิดติบข้าวไว้ก่อนนะ มันแห้ง มันแน่ลมนะ คืออยากกินก้อยจ้ะมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ลูกโดด ลมคักลมแน่เนาะ